ดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับซองสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมือนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปูเจ็ดสองนาะครับ ผมมาติดตามเบิ่งแนวทางโศกลาภ ของปูเจ็ดสองไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าเนาะครับ ผม สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนเนาะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับ ผม ถ้า ปูอยู่นะครับ ปูเพิ่นก็ไปจิตนิมนต์อยู่เนาะครับ ผม เบิ่งวัดปูน้ำกันเนาะครับเพิ่นกำลังพัฒนาเนาะครับ ผมเฮ็ดศาลา สร้างกะหลายเนาะครับ เพิ่นก็ ฟังทางเพิ่นก็สิเป็นผู้เฒ่า สานติบเขาเนาะครับ สานกระตาสาน ถาดพระเขาเนาะครับติบเขา ตามประสาผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะครับภาคอีสานเนาะครับ ผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับ ขอไปฟังปูน้ำกันเลยเนาะครับ ผม
ถ้าเห็นหมกม่วงมันสิมาสามตัวเลยดิเออ
โอ
ถ้าบ้อกว่านี่คืองวดงวดจะมานี่เขียนไว้ยังหยัง
ค่ะ กัน
บอกกันแล้วงวดต่อไปนะ
มาแท้
คือนี่สามตัวเล่นได้เลยคือนี่ประกอบกันเลยบอกหก ศูนย์เก้ากับห้าศูนย์เก้าไปสั่นคือศูนย์เก้าหาซับหน้าซับหลังนี่นี่นี่ซับเอาที่นี้
ค่ะ
ใจแนวศูนย์ศูนย์ใส่น้ำ
อ๋อ สูตรใส่ดำ
แมนแต่ศูนย์ใส่น้ำมันก็ เก้าหกศูนย์นี่หกศูนย์เก้านี่แล้วก็เก้าห้าศูนย์ก็ได้นี่เขาซับเอาอย่างนี้คือมันมีสองชุดนี่
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ คือถ้าประมาณวันนี้คืองวดรถนี่เต็มเต็มเลยสามสามโต เมื่อนั้นบอยวันนี้ครูบาอาจารย์ว่าห้าแปด มันบอกมางวดมันเต็มเต็มเลยนั่นแหละ
อืม เนาะแม่นอยู่งวดซื้อได้หลาย
ออก
ห้าแปด
ออกน้ำหลังเนาะปูเนาะ
บ่ออก
แม่นเป็นนะเป็น
ซื้อได้หลายบ่ออกงวดนั้น ห้าแปดหนูก็นำคัก
มันมันจะเป็นตั้งแต่เลขไงแต่เขาว่านี่เขาว่านี่เลขฟันเห็นครูบาอาจารย์นี่
ค่ะ
มันสิออกตัวว่าห้าแปดบางงวดเดียวเท่านั้น <laughs> นี่หกเก้าเห็นป่ะ
พากันซื้อหนักว่าซั้น
เออ
ห้าแปดงวดนั้น
ตามหลังตามงวดมันคือถ้า คือตัวนี้นี่ ศูนย์สาม
ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าถ้าตามเขาอีกได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เลยลงไว้เลย
งวดนี้ติ
แมน
ก็เลยกันไว้ทั้งพีเลย
มันก็เข้าในเลขตารางเขานะ
สามตัวติปู่
แม่นี่เด้
ค่ะ อืม
เก้าสาม
ค่ะ
เดี๋ยวก็เขาก็เลยดึงว่านี่เอาเอาโตมาหันละเอาศูนย์สามศูนย์สามเก้าสาม
ค่ะ อืม เก้าสี่ศูนย์
ว่า
เก้าศูนย์สาม
เรียก เรียกทูบ เมื่อก่อนนั่นจุดลองเบิ่งว่ากำลังสิเฮ็ดได้สร้างมันว่า
ค่ะ
ว่างซื่อๆดอกว่า มันเข่า นี่งอยงอยมันนะนั่นชุดเซียน พิคเนตแปด
อ๋อแปดห้า
แมน
เจ็ดแปดห้าเนาะครับเนาะ
แล้ว กับเรียกอันนั้นไม่เรียกอัน งูมาเกี่ยวอันพระแม่ เมื่อก่อนนี่
แม่นบ่
เป็นเลขหกเลยเด้มาตีเขาเจ้าอันพระกับเป็นเก้าอันว่าหกเก้าเขาจะว่าอันงูตัวนึงเขาจะตีใช้หนึ่งหกเก้า
อ๋อ
ตาตีเขาเจ้าละหนึ่งหกเก้าเขาเจ้าเป็นชื่อบ่บ่มักหกเก้าเขาเจ้าชื่อเก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าหกหนึ่ง บ่ถือ
แม่นแม่น
บ่ตด
<chuckles> <laughs>
นี่นี่นี่งวดอันงวดจะบ้านเห็นไหม
งวดนี้
เดี๋ยวนะ มัน
เป็นตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
มันนั่นเดี๋ยวมันหมุน สมมติขามปีเลยลองลองจดเบิ่งอีก
อิหยังหั่น หนึ่งเก้าสามบ่
ทำนองนั้นแหละ นั่นคือเกต
อืม
เดี๋ยวจะเบิ่งตัวเก้าสามสัตว์นั่นแหละ
เนาะ
มันก็เลยตรงกันกับตัวนี้ ที่เขาลงหาที่แรกหาที่เรียกออกกันละ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เลยเนี่ยถ้านั่นไม่ทุนหลายนั่นไม่ได้ไม่ทุนให้เรียนตัวนี้แหละเรียนรูดศูนย์
ศูนย์โลติปัว
แม่นเอาศูนย์ตัวเดียวแหละอย่าเอาหลาย
บ่ต้องอันนั้นเลยเนาะ
แม่นต้องคิดหยังถ้าศูนย์นี่นี่จะมีแค่นี้นี่
ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าเออศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ทำนี่แหละ เท่านั้นแหละเลขนะ
ค่ะ จัดเลยสันเฮา วิ่ง
เลขศูนย์
ศูนย์วิ่งศูนย์นะคะเนาะแต่ว่าที่เนี่ยก็บนล่างไปเลยแหละก็
แมน บนล่าง แมน
ตัวปู่เพิ่นก็จับคันเน้นๆมาให้แต่ว่าที่เนี่ยเอาศูนย์ไปเลยนะ
นี่เนี่ยเนี่ย แมนก็คือจับเซศูนย์ได้ความมีศูนย์มีได้เห็นปะ
หลักหลักสิบพร้อมบ่ปู่
ถ้ามาบนนั่น
ค่ะ
คือเลขได้เป็นตัวว่ามันสี่ศูนย์กับศูนย์สองนี่แหละ
ค่ะ
อืม อันนี้เลขอันเขาประกอบไปซื้อนี่ประกอบมันสิมาเลขอันคำนวณนี่เป็นศูนย์สาม
ค่ะ
กับเก้าสาม ตรงๆมาเลยดิศูนย์สามเก้าสามนี่นั่นแหละ
อ๋อ ค่ะอ๋อ คำนวณ
ฝันเห็นเหรียญมันจะเป็น มีนี่แหละ บอศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ด
เจ็ดศูนย์เก้าเท่านี้แหละ
ค่ะ สรุปแล้วทั้งเบิดก็ศูนย์ลด
แต่ตามมันพอมีนะนี่เนี่ยเจ็ดกับเก้ากับหาเห็นปะศูนย์เจ็ดศูนย์หาบะมี
ค่ะ เอาไปกันไว้เนาะ
นั่นแหละก็คือเลยเอาไว้กัดไว้นี่
ค่ะ
นี่เนี่ยคือรูดศูนย์แหละ
อืม
คืองบงบหน่อยนี่เอาสองคู่นี่พ่อ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
แมน
ซ้ำนี่
แมนสองตัวพ่อ
อ
บนล่างไว้รถื
ม
คือแค่นี้จบ
เอาไปหลุดเนาะครับเนาะ
เห็นละ
เรียกตารางปูน
คือมันนั่นตัวนี้มันว่าหลุดได้เนี่ย
แปดกับเก้า
แมน
แปดกับเก้างวดนี้
คือแต่เฮาเฮ็ดมานี่เฮาเริ่มเฮ็ดมาเห็นว่านี่ทั้งเทิงนี่แปดนี่เออก็ว่ากัน
ค่ะ
อะไรรางวัลนะ
ห้าแปด
เออห้าแปดเนี่ยแมน
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็ยังมาเก้าสามนี่เห็นปะจุดนี่
ค่ะ
นี่บ้านหลุดได้นี่จุดนี่ มากันนี่แปดกับเก้าเห็นปะนี่นี่มาเก้าหกนี่เก้าหกกับ
ค่ะ
ศูนย์แปดบ่อ๋อเก้าหกกับห้าแปด
ห้าแปด
นี่
แปดติดอยู่คือเก่า
แมน คือนี่บ้านบ้านหลุดเด้ งวดนี้มาหันกับมาสองตัวนี่คือเขาเขาเรียนมาหันเขาเรียนแปดเก้าสองศูนย์มันประมาณมันเข่าสองตัว
ค่ะ ค่ะ เออ
สองตัวมันบ่เข่า นั่นคือแปดกับเก้านี่มันก็ยังเข่าอยู่ อันนี้ก็ศูนย์กับเก้าเข่ามานั่น
ค่ะ วันนี้ก็แปดกับเก้า เก้ากับแปดอีก
แมน
เอา
คือก็เขาเรียนศูนย์อยู่แล้ว
สาเขาเกิดใส่ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วเนาะไม่ต้อง
แมนแค่นี้แหละสองตัวนี่
งบหน่อย
นั่นแหละพอซื้อได้ดอกศูนย์แปดศูนย์เก้า
แต่ในแต่ล่างก็อย่าพลาดด้วยค่ะท่านผู้ชมเนาะห้ามพลาด
นี่สุดสุดเต็มถ้าผู้ใดว่ามักกัน
เนาะให้ท่านเบิ่งชุดเต็มนำ
นั่นนะถ้า อันละถ้าผู้ใดวีเด็กพยายามให้อย่าไปป้านี่
ค่ะ
เนี่ยอาจจะได้ทั้งหมดทั้งรางไม่มี
อืม
อันนี้คือเลขคำนวณคำนวณมันมันจำไม่ตารางละ
ค่ะ รวมให้ เอฟ ซี แล้วเนาะ
แมน
ค่ะ เบิ่งว่ามันสิได้แบบใด
คือบ่
อ่า
คือเน้นเน้นกันนี่ละหกคู่นี่
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อืมศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เก้าสองเก้าสี่
ค่ะ
แต่มานั่นศูนย์สี่มันมันมันจะเป็นสี่ศูนย์เด้ อืมแม่นตัวอื่นบ่ต้องกลับแต่ว่าสี่ศูนย์นี่ครับ
แม่นบ่ กลับเลยเลย
แม่นฝันว่ามันเขาเจ้าว่าเว้าใส่หูหน่อยว่ามันสี่ศูนย์กับอันศูนย์สองล่ะหูหน่อยหูหน่อยได้ยิน อืม
<laughs> ได้ยินนำเพิ่นติ
เนี่ยได้ยินเขาโซกันยังบุเพราะว่ามันเรียกออกศูนย์สองนี่ว่าท่านี้
ค่ะ ค่ะ
อืม เป็นล่างๆไหม
ค่ะ
แล้วเขาจะเอานั่นนี่มาให้ หมกม่วงหมกม่วงจับใช้มือแต่วันนี้หมกม่วงมัน นี่แต่เนี่ยเนี่ยคือว่าศูนย์เนี่ยแหละอืม
เขาไม่ได้ใส่บาตรเลยปู่
ฮะ
เขาไม่ได้ใส่บาตรนี่เป็นตัวไหนล่ะปู่ว่า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดแล้วบ่
บ่ต้องเอาตัวอื่นพอบาทมันมันจะมีเกล็ดแสกบาทนี่เจอหน่วยนี่เบอร์ได้กระซังชีวิตเกล็ดแสกเขาเจ้าเฮ็ดอัน
แม่นบ่ แม่นบ่
เก็ดเปียงอืมเจ็ดสิ้นนี่ประกอบกันแล้วเจ้าขัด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 เสียมแล้วจะมามาขัดออกจะกลุ่มได้เด้
อ๋อ อ๋อ
บาทนี่น้ำเจ็ดอืม บาทกับมุนๆกับศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ใส่เจ็ด
นี่
อืมศูนย์เจ็ดแล้วติ
แมนไม่ต้องเอาตัวอื่นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ
สองศูนย์เจ็ดไปจังซั่นติ
ห้าตัว มือนี่ใส่บาทนี่มันตกเป็นห้า
นี่เด้นี่เด้
ห้าศูนย์เจ็ด
ตัวงวดนี้รู้ว่ามีสองเลยงวดนี้
แต่สองกับตัวเดียวนี่หูพระเจ้าว่าใช้หูน้อยศูนย์สองต้องเตือน
แม่นบ่แต่ว่าปู่เพิ่นให้แปดให้สองมา
แมน และถ้าสองมากก็ใช้ศูนย์สองนี่ยังไงตัวนี่อืม
บัดนี้หนูเพิ่นได้แปดมาเพิ่นบอกให้เป็นสั้นที่แปดว่าซั่นแปดสิบสองแต่ว่ามื้อต่อมาเพิ่นว่า
อืมแปดสิบสอง แปดศูนย์สองแหละ
เพิ่นว่ามีอยู่อั่นสองใบนี่ล่ะ
อืม
มีอยู่เพิ่นสี่พร้อมเด้มันเป็นสองเพิ่นว่า
อืม อืม
ให้ตัวหนึ่งเพิ่นว่าจังสี่เด้
สอง
ปู่สิใส่สองหยังหนูว่าแปดสอง
นะสองศูนย์ตัวเดียวนี่
เนาะ
แม่น เก้าสองมันหนานั่นแบบเก้าสอง
สองแปดแหละหนูตอนนี้
สองแปด
เน้นๆอย่างเดียวคือแปดสองตัวเดียวเลย
มันก็มีในตารางเขาอยู่ตามมันจาก
ห่วย
มันไม่อยากเกี่ยวไปเลยนะสองแปด บ่บ่ตาม
เอาทีแรกมันก็เห็นเลขแปด
บ่บ่เห็นเห็นอยู่ถ้าตามตามนั่นไปนะ
แต่ปู่ที่แปดอยู่เด้
มันมันเจ็ดอยู่ทั้งเจ็ดนั่นตามมันมันบ่งามไหม
แม่นบ่แต่สองนี่สองสองศูนย์ติบ่ศูนย์สองได้ติ
แม่น แม่น ถ้ามักแปดนั่นถ้าแม่แปดกับสองก็สุดใจมันสิได้ย่างที่ได้ก็ได้จด
เนาะ
แม่น
อย่างที่ไรก็ได้ตรวจคือว่า
คือบ่ได้ตัวใดมาเอาศูนย์ใส่รถ งวดนี้
เอาศูนย์ใส่
แม่น
หนูเพิ่นเอา
มันมันจะได้สามตัว
หนูเอาหนึ่งใส่แต่แต่ว่าได้ได้ซื้อดอกแต่ใกล้ๆมือพุ่นล่ะมันสิหลายตัวโพด
นี่นะ
หาโชคดีมันมัน
คือเรียกกันนี่มันก็พอจะชุดเดียวที่แรกไปละเขาก็เลยว่าเรียกตัวเก่าห้องมันมันมันบ่บาเพราะงวด
ศูนย์ ค่ะ ค่ะ
คือศูนย์สามอ่ะคือเอาจับตัวนี้มาใส่ตัวนี้รถคือตัวงวดก้อนนี่นะ
อ๋อ
นี่มันจะออกตามหลังตลอดเด้เลยขาบริติดตามมาประจำใช่ปะวงกลมมาน่ะเก้าศูนย์สามมันจะออกน้ำก้น
แม่นบ่ นี่น่ะหนู
อืมงวดก้อนก็หกเก้าก็ออกน้ำก้น วันนี้ก็นี่มีนี่แหละศูนย์สามนี่แหละ นี่คือเน้นได้เลยนี่เลขนี่ที่คู่ไม่ต้องอะไร
ค่ะ
รูดศูนย์ไว้
หลุดศูนย์เลยเนาะปูเนาะ
แม่นยังไง
ให้ว่านั่นก็นำไปหลุดศูนย์สองปูนี่แหละ
เมื่อใดไม่ตัวเด็ดตัวเด่นเราจับ
มาใส่ศูนย์รถตัว
แม่นใช่ศูนย์อันนี้ของเขาก็เด่นอยู่แล้วนี่เก้ากับแปดนี่ มักศูนย์กับจับศูนย์แปดศูนย์
ไผมีตัวดีก็
ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้ว
เก้าสองตัวแม่น
มาใส่ศูนย์รถเนาะครับเนาะ
แม่น
คันไผมีเลขดีเลขเด็ดมา
เออ คือเนี่ยสองคู่นี่นี่เมียมรถ
เมียนหลวด
แม่นไม่ต้องตัวอื่น เพราะ
ลอตเตอรี่บ่
แล้วแต่เสียวยังแหละเออ
<laughs> ลอตเตอรี่
แล้วแต่มักไผมักมันเห็นว่าอันนี้เขาก็เก้ากับศูนย์กับมาอันวะอันนี้เก้ากับศูนย์อันนี้เก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าเนี่ยง่าย
เนาะ งาม
นั่นแหละศูนย์เก้าเก้าศูนย์เรียนรถ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะ ตัวเลขก็คือตัวศูนย์ตัวเดียวผู้ใดมักตัวใดก็จับไปแต่ว่าปู่จับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ถ้าพูดได้นั่นนะเอาสองงวดนี่
นะฮะ ค่ะ
ลอยคูณลอยไปรวดสองงวดนี่ สองชุดนี่แม่สองชุดนี่บ่ออกงวดชุดนี้ก็คืองวดหน้าเรียนไว้เลยนี่
สองวันนี้ เอาเลย
บ่ต้องลังเล
ค่ะ
อืม
โทษ
แต่ฟันเห็นม่วงๆนะ
ค่ะ
เขียนไว้กันไว้ยังกันไว้ย้อนยันไม่ลืมอืมแต่ว่าเรียนงวดกันนาก็ได้นะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเขามันจะได้ล่วงหนาไหม
ค่ะ
<laughs>
<laughs> มันออกน้ำหลังดิ
แม่น
คือวันก็ออกน้ำหลังค่ะหาแปด
ออกอยู่ตลอด <laughs> วันนี้ตรงกันดอกวันนี้
ค่ะ
วันนี้ตรงตรง
ศูนย์เต
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ ให้ เอฟ ซี เราลำเราด้วยถูกให้ไว้น้ำกันกับปูเจ็ดสองมาตามให้เรา สวัสดีค่ะ